ตำรวจภูธรบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะคะสอบปากคำประกอบสำนวนคดีที่สื่อมวลชนแจ้งความโดยอ้างว่าถูกนายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระนายกเทศมนตรีเมืองบ้านไผ่คุกคามขณะทำหน้าที่ค่ะ พนักงานเทศบาลเมืองบ้านไผ่เข้าพบพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรบ้านไผ่เพื่อให้ปากคำในฐานะพยานที่อยู่ในเหตุการณ์กรณีที่นายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระนายกเทศมนตรีเมืองบ้านไผ่ถูกกล่าวหาว่ากักตัวสื่อมวลชนพร้อมบังคับให้ถอดกางเกง เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาทำให้ผู้สื่อข่าวอาวุโสได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีในข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวและบังคับข่มขืนใจ พันตำรวจเอกจำรัดจันแดงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านไผ่เปิดเผยนะคะว่าหากการสอบสวนมีมูลก็จะออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหา ตลอดสองช่วงวัน ช่วงวันหลังสองวันหลังจากที่เกิดเหตุนายแพทย์เปรมศักดิ์ปฏิเสธที่จะชี้แจงข้อเท็จจริงต่อสื่อมวลชนนะคะแต่ว่าล่าสุดกับ เฟซบุ๊ก ที่ใช้ชื่อว่าดร.นายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระได้โพสต์ข้อความลักษณะตำหนิการทำงานของสื่อมวลชนที่นำเสนอเรื่องส่วนตัวซึ่งไม่เกิดประโยชน์ต่อสาธารณะแต่ไม่ได้ชี้แจงกรณีที่ถูกกล่าวหา ส่วนการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงที่มีปลัดจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลนะคะโดยคาดว่าจะใช้เวลา สิบห้า วันแต่หากไม่แล้วเสร็จอาจจะขยายเวลาเป็น สามสิบ วันค่ะ